วันนี้อยากกินข้าวแกงมากนะครับ ผู้ช่วยผมนิกเนี่ยเขาบอกว่า คุณทอมลองไหม เขามีบุฟเฟ่ข้าวแกงไม่เคยเห็นนะบุฟเฟ่ข้าวแกงเห็นไหมครับ50 บาทฝรั่งยังมากินเลย คือเขาให้จานเรามาจานหนึ่งตักข้าวเอง ตักผักเองเนี่ยคนทำอยู่นี่นะครับที่ตอนนี้อยู่หน้าสวนลุมนะ บุฟเฟ่ข้าวแกงนี่เขาก็ดูอาหารนี้ ตักกี่รอบก็ได้ กินเท่าไหร่ก็ได้50 บาทเอง หน้าสวนลุมครับบุฟเฟ่ข้าวแกงเก่งมาก วันนี้อยากกินข้าวแกงมากนะครับ ผู้ช่วยผมนิกเนี่ยเขาบอกว่า คุณทอมลองไหม เขามีบุฟเฟ่ข้าวแกงไม่เคยเห็นนะบุฟเฟ่ข้าวแกงเห็นไหมครับ50 บาทฝรั่งยังมากินเลย คือเขาให้จานเรามาจานหนึ่งตักข้าวเอง ตักผักเองเนี่ยคนทำอยู่นี่นะครับที่ตอนนี้อยู่หน้าสวนลุมนะ บุฟเฟ่ข้าวแกงนี่เขาก็ดูอาหารนี้ ตักกี่รอบก็ได้ กินเท่าไหร่ก็ได้50 บาทเอง หน้าสวนลุมครับบุฟเฟ่ข้าวแกงเก่งมาก